สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เพชรบูรณ์มีรายได้หลักของพื้นที่จากภาษียาเส้น ปัจจุบันมีผู้เพาะปลูกและหั่นเองมากถึง 5,140 ราย ในปี 2561 ได้พัฒนาระบบ Tobacco Tax Control เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ชำระภาษียาเส้นและเจ้าหน้าที่ เป็นนวัตกรรมที่เกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติงาน จนได้รับรางวัลเพชรสรรพสามิตครั้งที่ 9 ในปี 2562 ต่อมาในปี 2564 ได้มีประกาศกรมสรรพสามิตเรื่องกำหนดการใช้ การขีดฆ่า และการปิดแสตมป์ยาสูบฉบับที่ 3 ซึ่งกำหนดให้ผู้เพาะปลูกจะมีรหัสแสตมป์ประจำตัวเป็นรหัสเฉพาะของรายนั้น ทำให้ถุงยาเส้นทุกถุงมีแสตมป์และรหัสกำกับอยู่ ทำให้เราได้พบปัญหาในการพิมพ์แบบชำระภาษี ต้องใช้เวลาค้นหารหัสแสตมป์ผู้เพาะปลูก การทำงานของเจ้าหน้าที่เมื่อตรวจสอบโรงอุตสาหกรรม หรือรถบรรทุกยาเส้น ต้องโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน ซึ่งต้องใช้เวลานาน ทำให้เราต้องพัฒนาต่อยอดระบบ Tobacco Tax Control มาเป็น Easy Check ระบบตรวจสอบแสตมป์ยาสูบ โดยปรับปรุงระบบงานเดิมและพัฒนาระบบงานใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน เราจึงนำข้อมูลรหัสแสตมป์เข้าระบบ เพื่อให้การค้นหารหัสแสตมป์รวดเร็วมากยิ่งขึ้น Easy Check สามารถใช้งานได้ 3 ช่องทาง ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Line ผ่านแอปพลิเคชัน Android อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เรากรอกรหัสแสตมป์ผ่านระบบ Easy Check แล้วจะพบข้อมูลอะไรบ้าง ชื่อผู้เพาะปลูก พื้นที่ที่ขอเพาะปลูก ชื่อผู้รับซื้อ ข้อมูลการยื่นชำระภาษี โดยปกติแล้วการหาข้อมูลเหล่านี้จากรหัสแสตมป์จากเดิมใช้เวลาในการตรวจสอบ 1,200 วินาทีต่อดวง แต่ถ้าค้นหาผ่านระบบ Easy Check จะใช้เวลาเพียง 30 วินาทีต่อดวง ระบบ Easy Check ช่วยตอบโจทย์ ผู้ประกอบอุตสาหกรรมสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ กรณีพบยาเส้นเสียหายไม่ได้คุณภาพ ก็ทราบว่าถุงยานั้นเป็นของผู้เพาะปลูกรายไหน เพื่อพิจารณาการรับรองการรับซื้อยาในครั้งต่อไปว่าควรรับซื้อจากผู้เพาะปลูกรายนี้หรือไม่ ในส่วนของผู้เพาะปลูกเองก็จะมีความระมัดระวังในการขายยาให้มีคุณภาพมากขึ้น สามารถตรวจเช็คข้อมูลได้ทันทีว่า เพื่อการรับเข้าวัตถุดิบของโรงอุตสาหกรรมเป็นไปอย่างถูกต้อง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาษี เพื่อตรวจสอบการรับเข้าวัตถุดิบให้ถูกต้องตรงกับเอกสารและหลักฐาน เจ้าหน้าที่ปราบปราม เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบข้อมูลว่าผู้เพาะปลูกจริงไม่ตรงกับข้อมูลผู้เพาะปลูกที่ปรากฏในระบบ แสดงว่าผู้เพาะปลูกจริงไม่ได้ยื่นชำระภาษีทั้งตามปริมาณและอัตราศูนย์ ถือว่าเป็นการครอบครองซึ่งสินค้าที่ไม่ได้ชำระภาษี เจ้าหน้าที่สาขา ช่วยให้ไม่ต้องเสียเวลาในการตอบคำถามของเจ้าหน้าที่ที่ออกตรวจสอบในโรงอุตสาหกรรม Easy Check เป็นระบบการทำงานที่เน้นความคล่องตัว รวดเร็ว เหมาะกับโลกที่เปลี่ยนไป Easy Check เช็คแสตมป์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว